เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไง เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
หมู่บ้านร้าง
ฮะ
หมู่บ้านร้าง
เฮ้ย
อะไร
เจอไปอมน้ำแข็งเฉย เฮ้ย iPad พี่เฟิร์ส
ฮะ
เจอ iPad เฉย <gasps> พี่เฟิร์ส
ว่า
เจอ biome นี้ว่า biome เห็ดแหม
ก็มาด้วยกันนี่ไง
โอ้เฮ้ยมันหาย 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยาใจ
<laughs>
โอเคผมสวัสดีครับผมฟู FlicKer นะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะไม่เล่นเกมใหม่ครับชีวิตรอด 1.16 ตัวเต็ม EP ที่ 11 นะครับผมนะ
สวัสดีครับ
นะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็จะไปตามหาหมู่บ้าน NPC แห่งใหม่ฮะก็ ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วหมู่บ้าน NPC ข้างหลังเนี่ย คือ จริงๆผมกะจะทำฟาร์ม NPC ครับแต่ว่าหมู่บ้านข้างหลังนี้ก็ทำได้แหละนะแต่ว่ามันแบบอยู่ใกล้บ้านเราไงมันแหลกนะครับก็เลยจะไปทำที่อื่นนะครับ
โอ้หิมะตกโอ้ไม่กอดเย่
นะฮะ ดี
ไปเล่นหาสโนว์บอล
ไปจะทำอะไรก็ทำไป
ไป
ก็ตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบแล้วก็เหลือแค่รองเท้ากับหมวกนะครับส่วนพี่เฟิร์สก็ได้ดาบ pickaxe แล้วก็ชุดเกราะนะครับแล้วก็ธนูพี่เฟิร์สกด enchant ตรงนั้นน่ะได้ทุกอย่างเลยครับโคตรปาฏิหาริย์นะ
เนี่ยเดี๋ยวให้โชว์เลยโชว์
ของผมมีแค่
เอาไฟไม่ติด
มีแค่4อย่างนะพี่เฟิร์สมี5อย่างนะผมขาดแค่ punch นะครับคือผลักนะ
หืม
ฮะ
อะไรเหรอผัก
ก็ punch ไง
ก็พันอ่ะ
ก็ มานอน
เอานอนเหรอ
จะได้ฝนหยุดตกนะครับหมอกเต็มเลยเนี่ยมองไม่เห็น
<laughs> โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้แหลกมากแหลกมาก
นั่นแหละฝนตกอ่ะมาแหลกเลยแล้ว
ไอ้นี่แย่งเตียงอีก
2,000 years later.
โอเคเราจะไปทางนู้นครับพี่เฟิร์สบอกว่าไปทางนู้นเราก็จะไปทางนู้นนะครับผม
เอาไปตามที่
<laughs>
<laughs> ผู้ช่วยต้องการ
โอเคไปตรงไปตรงนี้ยังไม่ได้ปอกท็อตนะครับก็ตรงนี้ระวังนะเป็นเลวีนที่ผมสำรวจแล้วนะครับ
โอ้
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหม
เยอะ
ก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็กากๆอะเลวีนอ่ะมีแค่อาบาดอนไม้แค่นั้นอ่ะ
อ้าวยังไม่ได้ไปสำรวจเลยเหรอหรือว่าไปมาแล้ว
ไป มาแล้วเห็นท็อตปักไหมล่ะ
เอาเหรอ อ๋อเห็นละ
อันนี้ก็จะเป็นภูเขานะผมอันนี้ก็จะเป็นดินนะ
ทุกคนรู้อยู่
อ๋อเฮ้ยดอกไม้ชมพู
<laughs> เฮ้ยดอกไม้เต็มเลยอะ
ดอกไม้ชมพู ดอกไม้ชมพู
ดอกไม้แดง
เอาชมพูดีกว่าจะเอาเตียงนอนสีชมพูนะครับผม
เจ้าแดง
ก็คือเราเอาแมวมาด้วยนะ
แดงก็มี
<laughs> ก็คือถ้ามันตายก็ตายครับแค่นั้นแหละ
<laughs> ไอ้นี่มันไม่เสียดายอ่ะ
น่ะใช่ไหมไก่
เอาโอ้ลูกอ้าวโอ้ได้วิวแล้วเว้ย
ตอนวิว35ถ้าคือถ้าตายปุ๊บก็แตกอ่ะก็ดาบของผมหายหมดอ่ะผม
กินแป๊บกินแป๊บ
พยายามจะไม่ตายนะครับเพราะว่าผมเอาของทุกอย่างมานะฮะ
อยู่เป็นไส้กรอกนะฮะ
ไข่ฆ่าไก่วะ
<laughs> เอาลงน้ำไปแล้ว
โดดน้ำ
ยังไม่ได้ลงเลยโดด
อะไรวะ ฟักทองเฮ้ยดอกทันตะวันเนี่ย ทันตะวันเนี่ย
ทำไมผมวาร์ปได้วะ
ฮะมันเซิร์ฟเวอร์มัน lag อะ
<laughs>
โอเค
ทานตะวันดอกไม้ขาวอ่ะ
นี่เรามาตามหาดอกไม้หรือมาตามหาโอ้
เฮ้ยเจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วนู่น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 
ไหน
มานี่มานี่มานี่ เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
หมู่บ้านร้าง
ฮะ
หมู่บ้านร้าง โอ้นึกว่าหมู่บ้าน NPC
เฮ้ย
กลายเป็นหมู่บ้านร้างได้ไงเนี่ย
โอ้ยแล้วก็มีซอมบี้อีกมาเราต้องบวกแล้วล่ะนะ
เฮ้ยจ้ะ เอาเตียงนอนไปด้วยเผื่อได้นอน
โอเคเอาเตียงนอนไปด้วยก็ดีครับ ไป
เดี๋ยวแถวนี้มีอะไรไหม
คือมันจะมีกล่องอะแต่เราโอ้หมู เฮ้ยแมว
โอ้หมู่บ้านร้างได้ไงเนี่ย
เฮ้ยกล่องไม่มีอะไรเลย
เป็นหมู่บ้านร้างได้ไงเนี่ยเสียใจชาวบ้านตายหมดเลย
เฮ้ยกล่องพี่เฟิร์สกล่อง
ซอมบี้
มีขนมปัง
โอ้ยได้ขนมปัง
เอากระดาษไปด้วยกระดาษไปด้วยดีกว่า
ข้างบนนี้มีอะไรไหมนอ
บีทรูทนะฮะ มีบีทรูทนะครับ
โอ้โห นี่ล้างแบบว่าจนแบบเก่าแก่ประมาณ100ปี
มีระฆังนะฮะ
เอาไปดิ
ขุดเลยครับ
แพลวแพลวแพลว
เงี้ยว
โอ้อะไรวะล้าง
โอ้โหหมู่บ้านใหญ่นะแต่มันล้างอ่ะอะไรอ่ะ
ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
วะทอ
ชาวบ้านก็ตายหมดแล้วนะ
โอเคเอ้ยกล่องไม่เฟิร์สกล่อง
ที่ผสมยา
ไม่ต้องขุดมา
เฮ้ยโอ้ซอมบี้
โอเคแอปเปิลมาครับ
ชาวบ้านตายอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ไปตามหาต่อเถอะไป มันไม่มีอะไรแล้วล่ะแค่หมู่บ้านร้างโง่ๆ
โอ้ยอุตส่าห์เจอ
<laughs>
อะไรเนี่ย อุตส่าห์จะได้ทำฟาร์ม NPC เท่านั้น โอ้โหชุดอะไรของมันวะเนี่ย
ไป อะไรซอมบี้โอ้ยติดใจแมงมุมอ่ะ
มา
โอ้ย
ทางไหนต่อ
ทาง
ตรงไปเลยแล้วกัน
นู้นทางนี้ตามมา มองไม่เห็นเฮ้ย เฮ้ย โอ้หมู่บ้านเดิมปะเนี่ยเฮ้ยชื่อว่าเจอที่เดิม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้หนีไปแล้ว
ที่เดิม
โอ้ หนี
ไอหมู่บ้านร้างเลย
ไปหนึ่งอาหารจะหมดโอ้
โอ้
พอ
อะไรกันเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้
ไปหนึ่งอาหารจะหมดพี่เฟิร์ส
โอ้ตามหาแทบตายเจอหน้าเดิม
โอ้ โอเคครับได้30อันนะขนมปัง
อะไรเนี่ย
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อดีวะ
ไม่รู้ตามใจภูมิเลย
ทาง โอเคตาย
อะไรวะ
กองมีขนมปัง มีแอปเปิล
น้องที่เดิมอ่ะ
ใช่ที่เดิม
มันฝรั่ง
ถามว่าที่เดิมจริงไหมเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามันจะมีไบโอไม้สปูดไหม
มี
นั่นไง ทำไมเราไม่เจอเกาะเลยวะ
มันเป็นทะเลเลยวะ
เฮ้ย
อะไร
เจอไบโอน้ำแข็งเฉย เฮ้ยไอแพ็คพี่เฟิร์ส
ฮะ
เจอไอแพ็คเฉย
ไม่เจอ NPC เจอไอ้นี่แทนว่ะ
โอ้เจอไบโอไอแพ็คโอ้
A few moments later.
<gasps> พี่เฟิร์ส
ว่า
เจอ biome นี้ว่า biome เห็ดไหม
ก็มาด้วยกันนี่ไง
โอ้เฮ้ยมันหายากมากเลยนะใน ท่านผู้ชมจำคลิปไอ้นั้นได้ไหมคลิปที่ผมออกตามหา biome ที่ยากที่หายากที่สุดใน Minecraft ครับผมนะก็กว่าจะเจอก็นานเลยนะครับแต่ ครั้งนี้มาแป๊บเดียวเจอนะครับ ดีนอนนี่เลยเอา
<laughs> นอนสิรออะไร
วางเตียงซ้อนกันได้ไหมนี่
<laughs> หันหลังไปนอนอีกทาง
1 hour later.
บ้าน
มานี่ไปไหน
ไม่มัน นั่นเฉย ไอ้นี่ ไอ้บ้า
<laughs> ทิ้งเลยไว้นี่แหละมา
ไปครับครับ ขับแล้วขับแล้วผม ไอ้นี่ไปแบบไม่สนใจเลย ปล่อยแมวไว้นี่แหละ
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านเราแล้วครับตอนนี้โอ้โหไปโคตรไกลนะฮะเฮ้ยแต่ว่าไบโอมไอเห็ดมันก็อยู่ใกล้บ้านเราอยู่นะพี่เฟิร์ส
อ้าวเหรอ อ้าวบ้านเราเหรอเนี่ยโอ้
ไอ้นี่ไปแป๊บเดียวจำบ้านไม่ได้แล้ว
<laughs>
โอเคครับแล้วก็เราไปทางนู้นนะแต่ว่ากลับมาอยู่ทางนี้นะครับโอเคเราไปทุกด้านแล้วนะเหลือแค่ด้านหลังหมู่บ้านนะครับ
ข้างหน้าด้วยดิ
ฮะ
ข้างหน้าทางนู้นในป่า
ไปแล้วไงก็เราก็กลับมาทางนั้นไง
อ๋อ โอเคเหลือข้างหลังบ้านแล้ว
เหลือข้างหลังบ้านแล้วครับทีนี้
ไปตอนนี้ไหม
บ้าเหรอคลิปยาวโหเกือบชั่วโมงกลับบ้านกลับบ้านเก็บของก่อน
<laughs> เออเหนื่อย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 
โอเคครับ ผมจะปลูกดอกไม้
เออ ไม้
นะครับ จะปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกไว้โอเคไป แค่นี้แหละนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม แล้วก็เพื่อจะเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าชูเกมไปครับ
บราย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 